ไอ้เข้ามาดูไอ้เข้าดูหน่อยว่ามีลิงก์มาป่ะ โหล test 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 โอเคเสียงเข้าแล้วเมื่อกี้ไม่เข้าไอ้ ลองดูเข้าไหม ฟังนะฟังนะเสียงเข้าไหม โอเคมาแล้วไอ้โหล test test เนี่ยได้ยินไหมเนี่ยเพิ่งจะได้ยินเห็นไหม โอเคมาเลย โอเคเข้าเกมแล้วไอ้ ไอ้ไม่ต้องดูไอ้ไม่ต้องเปิดไลฟ์แล้วปิดได้เลยไอ้ปิดไลฟ์เลย
สวัสดี อุ้ยไม่ได้ทำตา
ปิดไปยัง
แล้ว
โอเค มา มาขอรักเรา
อืม แล้ว ไม่มีอะไร
ไปโรงแรม85กันปะ
อืม
งั้นเรื่องกาวนะ
อืม
เสียงเบามากไอ้
ฮะ
ฮัลโหลไปแล้ว
เบาเหรอ
โอเคดังแล้วดังแล้วมายัง มาพร้อมเปล่า
ฮะ
พร้อมยัง
อ๋อ
ไป เลย
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้โอเค นี่นะครับเดี๋ยวจะมาสอนการเล่นนะครับจะบอกว่านี่ก็มีสามารถปล่อยบอทได้นะครับผมนี่นะครับแนะนำการเล่นเบื้องต้นนะครับกดที่ติ๊กตัวออกตี้นะเดี๋ยวออกตี้ก่อนแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เสียงไม่เข้านะก็ขอไลฟ์ใหม่นะครับผมเดี๋ยวทีมงานไม่ให้ผ่านนะ นี่นะครับผมก็กดที่ตั้งค่านะครับเราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้ไลฟ์ยังไงนะครับ ไม่ว่าจะให้ลงดันยังไงนะครับ40รอบมี50รอบกดไม่จำกัดเลยนะครับผม แล้วก็ใช้เกมจนกว่าจะหมดนะครับ ล้มเหลวก็ไม่ต้องเอานะครับผมให้มันเล่นไปเลยแม้จะล้มเหลวก็ตามเผื่อบางทีเน็ตมันหลุดอย่างเงี้ยก็ให้มันเล่นต่อไป หยุดเมื่อครั้งเต็มนะครับไม่ยังหยุดครับเล่นไปเรื่อยๆเลยครับผม แล้วก็ติ๊กถูกนะครับผมแล้วก็ใช้เพชรลงนี่ครับ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม นะฮะ ก็จะได้อัตโนมัติเลยคุย quest เรียบร้อยเลย แล้วก็ตั้งค่าให้แปลงร่างอัตโนมัติได้ด้วยครับนี่ฮะกดคลิกค้างนะครับลากขึ้นมาให้เป็นหมุนๆอย่างนี้นะ นี่ก็เขาจะแปลงร่างให้อัตโนมัติเลยครับผม สรุปคือไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ลงดันให้เองเดิน quest ให้เองแปลงร่างให้เองแล้วก็ย่อยของให้เองด้วยนะครับ ย่อยของให้ด้วยนะมีฟังก์ชันย่อยของนะ นี่ครับจะเก็บของเราไว้บ้างนะครับผม นี่ฮะย่อยหมดเลยนะครับผม2รูนะ นี่ครับ นี่ฮะ ของธรรมดาของไรแคนของแอมย่อยหมดเลยนะ แยกหมดเลยนะครับตั้งได้หมดเลยสุดยอดมาก แล้วดันก็ทำใหม่นะครับผม โอเควันนี้ครับ auto เขาจบแล้วเขาก็ลงงูให้นะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมออกไปลงกับสาวก่อนนะครับผม <laughs> จะพาลงพาทัวร์ดันด้วยโอเคไอ้ปะ
โอเค
ไปลุย
เอาเลยนะ
ใช่เข้าเลย นี่ฮะแล้วก็ดันปาร์ตี้ถึง7คนเลยนะครับผมนี่ฮะลงดันยากๆอนาคตสบายนะตีได้เยอะ ไป นี่แต่คุณก็มี ulti นะครับถ้าไม่ตายนะครับ นี่ครับผมเป็นสมุดนะครับส่วนคุณไอซ์เขาจะเป็นปืนนะครับเป็นอาชีพอะไรนะ
คะแนน
อัธโนแต่แปลงร่างใช่ไหม
เป็นปืน
แบบธนูแต่แปลงร่างเป็นปืนนะครับผมสุดยอด นี่แล้วก็จะมีท่าไม่ตายนะครับผมอย่างเช่นผมจะเป็นท่านี้ฮะ นี่ครับท่าไม่ตาย นี่ไหนใช้ท่าไม่ตายให้ดูสิ ยิงกับประตูอ่ะ นี่เป็น sniper นะครับผมยิงไกลนะ แล้วก็คาบาวจุดเด่นเลยนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือการ combo นะครับ นี่ฮะจะ combo ให้ดู combo แบบง่ายมากนะครับผมไม่ต้องกลัวหลอดจะสั้นหลอดจะเล็กเลยนะ combo เลยครับ30 50ที100ทีสบายครับ ทำให้แบบไม่ขัดเลยนะครับแบบอย่างต่อเนื่องนะ นี่ครับแค่กดให้ได้ติดตรงนี้ก็พอละตรงเขียวๆนะครับ นี่ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผม27ปิดแล้วนะครับผมทดลองนะนี่ตัวทดลองนะใครอยากเล่นมาเจอกันวันเปิดจริงได้นะครับ เมษาได้เล่นแน่นอนครับผมการันตีเลย โอเค นี่นะ โอเคไอ้คุยเราคุยประตู เข้าไปลึก โอเค เนี่ยคุณไอ้มาเฟียก็เพิ่งมาเล่นใหม่นะถามดีกว่าว่าสัมภาษณ์เป็นไงบ้างเล่นคาบาวเกมนี้
สนุกดีเล่นได้เรื่อยๆเลย
นี่ครับได้ง่ายไหมลงดันง่ายไหม
ลงดันเหรอก็มียากบ้างตอนแรก
โอเค เนี่ยดัน85ปรับใหม่นะครับผมนี่ฮะเป็นเว็บไปนะเมื่อก่อนนี่ต้องมาคุยกับพวกอ่างนะคุยอ่างคุยเตาผิงนะครับผมกว่าจะเดิน quest ได้นี่ง่ายมากนะครับดูไปเดินถึง werewolf แล้ว บางคนแบบอาจจะบอกว่าไม่ได้กินไอคาบาเมื่อหลายปีก่อนด้วยนะสมัยก่อนนะครับ แต่จริงๆผมว่าผมก็ชอบแบบนี้มากกว่านะเราต้องปรับตัวให้ทันนะตามยุคตามสมัยนะครับผมมันก็โอเคดีนะ เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับผม ก็ถือว่าเล่นง่ายครับอย่างว่าเกมสมัยนี้ก็ต้องทำให้มันง่ายยากเกินใครจะมาเล่นใช่ไหม เนี่ยดีขึ้นเยอะเลย แบบมาเก็บม่อนแบบกองใหญ่ๆสบายมากครับผม เก็บตามเวฟอะฮะไม่ต้องไปเดิน quest เปลี่ยนชั้นเดินเดินอย่างเดียวเดินตรงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะ นี่ลงกับเพื่อนสบายเลยฮะเพื่อนสาวเฮ้ย นี่ครับบอส แล้วก็มีแปลงร่างธาตุนะจะช่วยให้เรายืดอายุการแปลงร่างนะเมื่อกี้เห็นไหมอีก3วิจะหมดแล้วเรากดแปลงร่างธาตุก็ทำให้อายุนานขึ้นนะ ธาตุดินนะครับผมทุกคนเริ่มมาธาตุดินกันหมดนะ แต่หลังก็จะเปลี่ยนธาตุได้ครับผม โอเคไอ้แปลงธาตุแปลงร่างธาตุได้นะ ต่ออายุ
อือฮึ ตอนนี้เหรอ
นี่ครับผม
อืม
ยิงแรงขึ้นนะครับสุดยอดมาก ดูครับตัวมัน เนี่ยแล้วก็ชวนคนเข้ากิวนะครับ ถ้าเปิดจริงใครอยากไปอยู่กิว MAFIA ก็มาได้นะครับน่าจะว่างอยู่นะ อาจจะมีเกินๆนะครับเป็น secret เลยนะครับ อาจจะมีการเปิด2สาขานะครับผมเดี๋ยวดูอีกทีนะ แต่คงเอาให้อันเดียวให้รอดก่อนนะ นะครับถ้าเปิดจริงใครก็ทักมาสอบถามได้ว่ากิวเต็มหรือเปล่ารับคนนะครับผม เนี่ยแล้วอย่างสมมติถ้าแปลงร่างเราไม่มีเกรดตรงนี้หมดใช่ไหมแปลงร่างแล้วก็มียาเขาก็มียาให้กินนะครับผม ยาเกรดนะสีขวดสีเหลืองๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับกินปุ๊บเพิ่มมาแล้ว2หลอด ช่วงนี้ทดลองแบบแจกเยอะมากครับผม แล้วก็มีกิจกรรมเลเวล100ก็รับของด้วยนะครับตอนเปิดจริงนะ เวล100นี่ไม่กี่ชั่วโมงก็ตันแล้วอ่ะจริงๆ ผมก็เป็นอาชีพใหม่นะ Dark Mage นะครับผมถูกใจมากเลยเปิดจริงมีแววที่จะน่าเล่นอยู่นะ <laughs> เนี่ยมีคุยนิดหน่อยครับผมเนี่ยฮะง่ายมากครับผม <laughs> ใครก็ลงได้นะ นี่ combo นี่ combo กับสาวครับ เบิร์นกับเวนี่เข้ากันมากครับผม ยิงไกลเหมือนกัน เก็บของ auto ครับไม่ต้องห่วงครับสบายมากหรือก็มีตั้งค่านะครับว่าเรียงตามระดับได้นะแบ่งของนะครับ นี่ครับ นี่เราก็แบบเดิมๆนะเก็บอิสระนะครับสบายๆแต่ถ้ายังไงอนาคตไม่ได้ของดีๆแล้วก็แบ่งกับเพื่อน ในตกลงกันในตี้ได้ครับ เมื่อก่อนนะครับดัน85ทุกคนก็น่าจะรู้ลงทีนะไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะเร็วสุดก็ครึ่งชั่วโมงต้องมีอะถ้าแบบไม่มีของไม่มีอะไร อันนี้ดูครับ6 นาทีจะจบจะถึงบอสแล้ว บอสมาละดูทรงนะจำได้ บอสก็เหมือนเดิมนะ drop แหวนเหมือนเดิมนะแต่เพิ่มเติมคืออะไรรู้ไหมครับเราจะหาแหวนได้ง่ายมากครับดันมันง่ายอย่างเงี้ยครับผม เปิดจริงนะลงหาแหวนทั้งวันครับผม แต่ทดลองนี้ไม่เจอแหวนสักวงเลยนะต้องซื้อเอา <laughs> โอเคครับผมจบแล้ว แล้วก็ดีมากครับคาบาวก็ PVP ได้เลยเดี๋ยวพา PVP โอเคไอ้มาสู้กันมากับเมืองมาสู้กัน <laughs> กล้าเปล่า
โอเค
อ่ะสู้ทั้งที่แปลงร่างอยู่นี่เอาเลยป่ะ
อืม
โอเคมาโดนยิงแน่ผม โดนสาวไล่ยิง ขี่ม้าหนีก่อนนะ มาดิมาดิ โอ้โหโอ้โห บล็อกครับบล็อก โดนคืนมาแล้วเอาวิ่งหนีสาววิ่งหนีแล้ว หนีไปไหนเอาตีไม่ได้นะครับในเมืองห้ามตีนะ <laughs> โอเคกลับล่าง วิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยมันยิงเฮ้ยขี้โกงอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยวิ่งได้ยิงได้หรอ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ไหวแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ บล็อกไม่ทัน มา ใช้มืออีกรอบมา จริงนะ combo นะรอบนี้ combo นะ ฮัลโหล ไหน
ฮะ
combo รอบนี้
โอเค
อ้าว กดแปลงร่างเฉยเลย อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วนี่ครับผมแกล้งก่อนครับ บัฟอมตะครับบัฟมิดบัฟมิดนะครับดักเมดมีบัฟมิดนะดูอุ้ยแปลงร่างอีกแล้วอ่ะไอ้อะไรอะไรไอ้
เขาแบบที่ไหนอ่ะ
อ๋อโอเค ไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าเป็นไงไอ้ยิงไม่เข้า
อือฮะ
เป็นไง
อืม
เรียบร้อยไม่เข้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคมา combo มาสู้ของจริงอ่ะกดปืนออกไปเลย มาล่างออกได้ไหม
เอา เอา
กดแตะสองครั้งอ่ะ ตรงขวา นี่วิธีการยกเลิกแปลงร่างนะ จะยกเลิกได้นะกดปุ่มแปลงร่างแล้วลากทิ้งอ่ะ กดตรง battle ก่อนเห็นไหม
โอเค
ตรง battle แตะแล้วจะมีให้คำว่ายกเลิก
ยกเลิก
โอเคมา
โอเค
แล้วรอบสุดท้ายนะ ไอ้
โอเค
ไหลอยู่เนี่ย โอเคเอายัง
อ่ะ โอเคเลย
ยิงโดนแต่เสือซีไม่โดนยิงแล้ว <laughs> มา นี่ครับต่อให้นะเอาบัฟมิดหมด อุ้ยแปลงร่างอีกแล้ว
ถ้ามันมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงได้ยิงได้ ยิงซีดเนี่ยซีดอยู่นี่ <laughs> หลบหลบขี่ม้าหลบก่อนโอ้โหแรงแรง แรงแรง <laughs> อุ้ยยิงโดนได้ไงอ่ะ อุ้ยเรียบร้อย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผม
เอาใหม่
ฮะ ไอ
เอาใหม่ไหม
เอาแปลงร่างออกก่อนเนี่ยแปลงร่างแบบให้มันไม่ต้องให้มันไม่ทำไม่ต้องแปลงอ่ะ
ผมยกเลิกไปแล้วนะ
ไม่ให้กดให้มันขึ้นบนก่อนลากขึ้นบนก่อน
แล้วมันมาอีก ลากขึ้นบน
ไอ้กด auto ก่อนออกก่อน auto ออกก่อน auto
ลากขึ้นบน
โอเคไอ้มามึงฟอร์น่าเลยก่อนสุดท้ายอ่ะ forgotten อ่ะขวามือ ล่างสุดขวามือว่ามา ไหลอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไหลอยู่นะโอเค
มาแล้วมาแล้ว
มาได้เลยใช่ไหม
ยัง
ไม่ตัวโดนไม่ได้ไอ้โดนไม่ได้ไอ้ว้ามาเร็วพอรักเร็วพอรักโดนเร็ว มาพอรัก
อ่ะ
โอเค
โอเค
โอเคมา เอาจริงนะ
อือหือ
โอเค รอบท้ายปิดฉากครับผม
ต้องลงมาข้างล่างไหม
อ่ะตีแล้วไอ้ combo เลย combo เลย ลุยเลยลุยเลย
นี่ทำอะไร
กดม้าลงก่อนม้าลงก่อน
อืม
สู้ไงสู้ไงถอสู้ไอ้ท้ายไอ้เรานะ โอเคมา
อ่ะ
<laughs> อึดอึด
เดี๋ยวก่อนนะมันจะไม่ขึ้น โอเคเริ่ม
มาโอเคเริ่ม สิ้นเหลือครึ่งหลอดแล้วบอกเริ่ม <laughs> ไอ้แบบบัฟมีบัฟอึดครับบัฟอึด ไม่เข้าครับไม่เข้าครับไม่เข้าครับเลือดเด้งดู ดูครับ ดูรักเมย์ครับยังเถื่อน ยังเถื่อนนะครับยังเถื่อน เราไม่เริ่มไม่เถื่อนแล้วมาเอาแล้วนะ เริ่มไม่เถื่อนแล้วสิ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตาย เรียบร้อย <laughs> โอเคมากลับเมืองกันว่ามาประมาณนี้
โอเค
นี่ครับถ้าเปิดก็ฝากด้วยนะครับ Cabal M คอม Infinity Combo นะครับผมเปิดจริง29มิถุนายนนี้นะครับผม29ก็มีงานนะครับที่สยามสแควร์วันมาเจอกันได้นะครับผม โอเคไงก็ไว้เจอกันครับผมไอ้ลาคอนโดหน่อยเนาะ
ไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนโอเคปิดไลฟ์ก่อน <laughs> รอบนี้น่าจะใช้ได้นะ